เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Krujeep รีแอคนะฮะในวันนี้มาพบ กันในช่วงที่สองของค่ำคืนนี้เนาะวันนี้เป็นวันที่สิบสองมกราคมนะครับ Krujeep กลับมา รีแอคผลงานศิลปนิพนธ์ของน้องๆคณะศิลปกรรมและวัฒนธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับรู้สึกน่าจะเป็นเอกนาฏศิลป์พื้นเมืองนะครับกับการแสดงชุดนี้อีกชุดหนึ่งก็คือมันตราโมราปริตังเนาะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของรายละเอียดการแสดงก่อนเนาะอันนี้เขาบอกว่าเป็นการแสดงชุดที่สามนะผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยก็มี ณัฐวุฒิธีรศักดิ์นะสุธาสินีนารีรัตน์สิริรัตน์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณช่อง เอ็ม เอส ยู Folk Dance ด้วยนะฮะเอ่อเขาบอกว่าการแสดงชุดนี้เนี่ยนะฮะเอ่อได้แนวคิดมาจากการศึกษาพระไตรปิฎกแก่นธรรมพระสุต ตันตปิฎกเล่มที่สี่ฉบับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกล่าวถึงนิทานชาดกเรื่องมหาโมรชาดกพญานกยุงทองว้าวนกยุงทองเหรอ อ่าผู้เป็นโพธิสัตว์ในอดีตชาติเมื่อเสวยพระชาติเป็นพญานกยุงทองทรงบำเพ็ญบารมีด้วยการสวดคาถาโมรปิตระถ้าออกเสียงผิดกราบขออภัยอันเป็นบทสวดแสดงความอ่อนน้อมต่อพระคุณของพระอาทิตย์ผู้เป็นดั่งดวงตาและแสงสว่างของโลกให้คุ้มครองแคล้วคลาดจากพยันตรายช่วยเสริมบารมีและนำพาสู่ความเป็นสิริมงคลทั้งปวงคณะผู้สร้างสรรค์ผลงานจึงมือจึง จึงมือว่ะ จึงมีแนวความคิดในการนำแก่นแห่งธรรมว่าด้วยการคุ้มครองตนด้วยธรรมและเมตตาของพญานกยุงทองและคาถาโมรปิตระ โมรปริตาระเออออกเสียงผิดกับขออภัยนะปริตนะ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลสู่นาฏยศิลป์พื้นเมืองสร้างสรรค์ชุดมันตราโมราปริตังอ่า โอเคไปดูกันเลยดีกว่าไหมเดี๋ยวลืมปิดปกอีกเดี๋ยวปิดปกก่อน อ่ะคลิปวิดีโอการแสดงมาก่อน โอเค ไปดูกันเลย สวัสดีหลายๆคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ่านี่ไง และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะณัฐวุฒิธีรศักดิ์สุรานีนารีรัตน์แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะ มา อุ้ยดนตรีขึ้นมาฉ่ำดีว่ะ ว้า ชอบตรงมีเสียงปี่ทำให้ดูขลังอ่ะ โอ้ย ดูเป็นแบบหิมพงหิมพานต์ดูเป็นชาดก <laughs> ดูเป็นแบบเออจัดแสงเปิดมาเหมือนแบบ เออ เป็นเรื่อง fairy tale เป็นเรื่องอะไรที่เป็นแบบ ตำนงตำนานใดๆอ่ะเออ Krujeep เรียนลืมเปลี่ยนชื่อบนคลิป หรอ เอ้าทำไมอ่ะ อ๋อข้างบนเหรอข้างบนเหรอข้างบนอ๋อคลิปข้างบนใช่ไหมชื่อคลิปใช่ไหม เออเออเออเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวปรับก่อนชื่อคลิปอยู่ไหนวะ อ๋อ ชื่อคลิป ชื่อคลิปอยู่ไหนอ่ะ วงโปงลางวาดศิลป์ลำชีเหรอข้างบนน่ะเหรอ อยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคนขัดฟิวแป๊บหนึ่งนะ วงโปงลางวาดศิลป์ลำชี เอ้ย อยู่ไหนวะ หามันไม่เจออ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเลื่อนออกไปก่อนอ่ะ ตึม โอเคป่ะ เลื่อนออกไปแล้วเราหาไม่เจอไง อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว แป๊บนึงนะลูก พามพามไปดูกันต่อเลย แสงสวย เสียงพิณเสียงปี่เสียงอะไรใดมันดูทำให้ดูขลังอ่ะ ว้าว โอ้ยสวยจังเลยขนลุกว่า ขนลุกอ่ะ
ทัสอังคุลีคาวันธนีขึ้นยางเกษา ทัสอังคุลีคาวันธนีขึ้นวางเกษา ไหวจอมบรมพระศาสดา ทั้งพระธรรมาสังฆาธิกา
เครื่องแต่งกายดู <laughs> แบบมีกลิ่นอายความเป็นแบบ เอ่อ บาหลงบาหลีเนาะ
ไหวบิดามารดอนผู้สั่งสอนครูบา
<laughs> ไหนนกยูงอ่ะยังไม่เห็นนกยูงเลย
อาจา รย์ไหว
นกยูงอยู่ไหนอ่ะ
มารดาวันทีตาวาครูอาจารย์ยอขันมาลาสกาสกรานบุราพาจารย์ทั้งบุพการ
เออ เห็นใกล้ๆแล้วกลิ่นอายมีความเป็นบาหลี
ี สโกยินทานางน้อย
มีความเป็นคาบสมุทรมาลายูเออ
พระภูมิเจ้าที่คงคาเทวีสัพพะเทวา พระอินทร์พระพรหมพระยมราชาสุบรรณาคาพระ คณี
ไหวถึงผู้ประพันธ์ทั้งวันอาสา
เออข้างหลังเหมือนมีเหน็บพัดอะไรไปด้วยเปิดซีนมานี้ดูซีนเป็นโทนอุ่นๆเนาะต่างจากโชว์เมื่อครู่จะเป็นเย็นๆ
เอจนาตุริยาดนตรี อุทัศนาสวัสดี พิรมฤดีในนาฏการ
สวยอะภาพรวมสวย พื้น พื้นเวที background ใดๆ smoke dry ice การจัดเซตเป็นภูเขาเล็กๆอยู่ทางด้านซ้าย ชอบ ให้สีให้แสงดี
ลวงอติเตพันพา วนเวียนวัฏการผ่านพัน
choreograph สวย
ห่วงแห่งกระแสธารากะคือดามดังกันหมุนเปลี่ยนคืนและวันดังพุทธมัคคา
เหมือนเป็นท่านกยูงปะ อ่าเหมือนท่าเป็นระบำนกยูง
การนี้จากได้น้อมคำสอน
เปียกเลยอ่ะ
เป็นคำกรอนขึ้นริจนา พายนกยุงคำปาริตังโมราคีตสินและนาตยาสันทัศนาเถิดเอ่ย หา
โอ้ อ๋อ ว้าว อู้ อุ้ยนกยุงนี่ใครนะเดี๋ยวก่อน เหมือนคราก่อน Krujeep เหมือนเจอในโซเชียลในใน Facebook หรือใน TikTok หรือใน ไอ จี หรือในอะไรอ่ะน้องคนเนี้ย ใครนะชื่อน้องอะไรนะ เอ้ยเหมือนวันก่อนเจอน้องเขาในไหนอ่ะเหมือนเหมือนมีโอกาสได้ได้เจอเขาในโซเชียลมีเดียอันนึงแล้วมีโอกาสได้ ได้ได้ได้คอมเมนต์อะไรกันด้วยอ่ะ ใครนะ เนี่ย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 คนเนี้ยใครอ่ะ
พุทธาชาดก
ว้าว
ได้สะทกพันรนา สุวรรณโม
เนี่ยคนเนี้ยใช่เลยใครอ่ะ
ราเจ้าพญานกยูงทองปีกหางกลางสะบัดได้สวดสัตว์ไม่เป็นรองใครเห็น
โยโย่เหรอเออ งาม
เป็นได้มองย่อมจดจ้องบ่วางตา
ดูมีพลัง ดูเป็นนกยูงที่มี energy โอ้ยระวังลูกระวังลูกระวังลูก
สิ่งขีสีสุพรรณดวงพักนั้นปันเท วา เสมอพระอินทาว่าเจ้ามา
เจอเขาที่ไหนอ่ะหรือเจอตัวหรือเจอในโซเชียลอ่ะ
กราย ยามยืนเจ้าสง่ายามว่าทาเจ้าเริงรายยามเมื่อเจ้าโยกใจยามต้องสายแสงสุริ
เออ เหมือนน้องเขาสะดุดสะดุดอะไรบางอย่างเนาะ
สีทองก็งามเด่นสมว่าเป็นสุวรรณเมร
ชอบจังหีวะ
ว่าด้วยเหตุฉะนี้จึงมีภัยรีเข้ามากรำกราย
น้องโยโย่เหรอ
ยุคคำเจ้าจึงหลีกเล่นและเล่นและเล่นและเล่นไหลเห็นอันตรายมา
อ๋อ ฉันชอบความลิ้นละลิ้นละลิ้น
อยู่พนอมจอมไพรพระนา
เออ
ลัยศรีคิริน สวดสุทธมนตราภาวนาอยู่เป็นอาจิน
อุ้ยดูเขาแบบหล่อล่ำกำปูอยู่เด้ มีความแน่นความ firm อยู่ฮะนกยูงตัวนี้นะฮะ
ร้ายจึงไร้สิ้น
ชอบอ่ะ
รักษาศีลและคุณธรรม โมราปริตังเอาจีตั้งภาวนาเป็นธรรม
หน้าผมดี
ฟังแล้วจงจำลำนำสิริมันตรา
เออ เนื้อแน่นจังเลย คมปลาหกแปด ไม่หมดใช่ไหมฮะ สวย อ้าวไปไหนแล้ววะ อุ้ยนางฟ้อนก็ผมนางงามมาก เออท่านี้เก๋ว่ะ เดินแล้วย่อแล้วเดินแล้วย่อแล้วเดินแล้วย่อ ทำอะไรอ่ะ บูชาอะไรบางอย่าง อ๋อมีพัด สวดมนต์เหรอ อุ้ยชอบพัดอ่ะ ชอบ choreograph ตัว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 อองซอมที่อยู่ข้างล่างจังเลยอ่ะ สวยอ่ะ choreograph เขาสวยนะ choreograph สวย อุ้ยชอบซีนนี้จังเลยขนลุก อุ้ยฉันมาเลยอ่ะ อุ้ยงะสวยมากเลยอ่ะชอบอ่ะ อุ้ยชอบซีนนี้ มันมีเลเวลมันมี silhouette เงา มันมีอะไรแบบ โอ้ดีอ่ะ มันดูเป็นโอ้ยโอ้ย มันดูเป็นพิธีกรรมมันดูขลังมันดูศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มีคนบอกพระสวดจริงจริงเหรอ พระสวดจริงเลยเหรอ เฮ้ยจริงอ่ะ จริงเหรอ จบแล้วเหรอ อ๋อ โอ้ยดนตรีดีจัง ฉันมาเลย ฉันมาแล้ว โอ้ยสวยอ่ะชอบอ่ะ
ขอน้อมวันทากราบสกาคุณาคุณัง โมรปาริตังอันเป็นดังในยนา
ยามอุทัยทองแยงแสงส่องเหืองห้องลงมา
อยากรอดูตอนใช้พัด
การให้ถวยฟุ้งขาจังวันธนาและนอบน้อม
ใช้ไปยัง
พระมานาธรรมเมสการีผู้ลอยบาปฝูงข้าทา
ชอบอ่ะฉ่ำมาก
เสียนคอนพระมนาผู้อาจารย์ผู้ไกลบาปเหล่านั้นฝูงข้าอัญชลีวันทา
มาก โอ้โห โอ้ยดีมากเลย ฉันชอบมากเลย
นามาตุนอมโพธิยาพระพุทธานัง ข้าน้อมบอกกายใจตั้ง
ดี
ถึงคุณพระโพธิญาณท่านผู้ล่วงแล้วอันเวนยสงสารท่านผู้ความกายผ่านพ้นบ่วงห่วงเวรและกรรม ฝูงข้าทั้งหลายตั้งใจหมายพระพุทธธรรม น้อมนำวิมุตติยาสูตรมนต์โมราพระปาริตัง บรรพชิมาอนาตยาจักอันอวยจักได้ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ฟัง อานันตาผลบันดาลดลปริปุณัง
อืม
อันสุขาพลังจงมาพร้อมพลังยาขัดยาคา
พระนิราผ่านเจ้าอันบ่หูเท่าบ่ห
โอ้ย สลับด้วยขับนะฮะชอบตรงเนี้ย
ูตายบ่หูเขาพญาทายคอยสั่งใดทุกสิ่งอันอารหันมักขยานจงถึงทาสุขุสุโข
ฉ่ำมากแม่ ชอบมาก โอ้โห ใช้พัดละ ใช้พัดละ
ให้ได้เถิดห่วงพระศรีอริยเมตไตรโย
อู้หางนกยูงมา น่าร
ผู้เป็นนัอพุทโธ
ก เป็นพัดน่ารักน่ารักพัดขนนก
พระสันโพธิสัตว์ตน แนวสั้นสิ่งดีจงเกิดมีทวีคูณผล
โอ้ยเขาลำสง่าเนาะ
พรนี้จงบันดลบังเกิดผลสิ่งมังคลา
ว้าว
สวัส ดีปารมีจงซอยนำพา ให้ท่านสุขกายาจงเสื่อนอุราแนวหายบ่ปนลาละเด้อฝูงคนให้เสื่อนกมลสู่คนเอ่ย
อาลี
สุขโรคาทั่วตัวคน ลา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 จงสุขกมลเถิดท่านผู้ฟัง
อะไรกี่ปัด
โหยภัยหายข้างบนใต้สิ่งสัง จงเทพายพัง ให้สุขขังกายา สัพเวรีพร้อมให้เหินห่างโรคา
โอ้
อายุวันนา อานันตาอสงไขย
โอ้
โหยภัยหายจงเหินห่างห่างไกล โอนสั่งสิ่งใด ให้แตกพ่ายกายนี้
ช่ำมาก
สัพภัยรีพร้อมอย่าโหมหอมสู่สี ให้สุขขังสุขีสวัสดีเถิดเอ่ย
โอ้
ลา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 โมราบริตาขอลาลงก่อนลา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 ขอให้คำพรสริผลดังหมายลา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 โมราบริตาขอลาลงก่อนลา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 ขอให้คำพรสริผลดังมา
โอ้ยช่ำ โอ้ยชอบชอบชอบมาก โอ้ยดีไปหมด เป็นอะไรที่แปลกเก๋ใหม่แปลกใหม่ โอ้โห น้ำตาฉันไหลตลอดเวลาเลย ดูดีคุณดูแบบ ข้างเนี่ยมีนางรำอยู่บนพื้นแล้วก็มีข้างในป่าตรงนั้นอีกอ่ะมันเป็นแบบ เออ เออ ถ้าฟาดถ้าฟาดนี่แปลกๆนิดนึง ถ้าฟาดเมื่อกี้ดูเป็นแอโรบิกนิดนึง โอ้ยสวยอ่ะ เสียงสั่นเลยอ่ะ เออ แม้แต่ compose นี้ Krujeep อยากให้ อ่า compose นี้ที่เป็นพัดสีขาวเหมือนจะสื่อถึงความเป็นนกยูงอยากให้จัด เอ่อ layer ให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงนะ มันยังดูไม่เป็นอยากให้มันเป็นโค้งๆอ่ะ อ่ะ กล่าวโดยสรุปนะสำหรับโชว์นี้นะ คุณจิ๊บว่ามันมีความเป็นอีสานผสมกับความเป็นมาลายู เป็นหมู่เกาะอ่ะเหมือนที่พี่แพทบอก อ่าแล้วก็เล่าเรื่องราวชาดกอะไรใดๆนั่นก็โอเคเล่าไปแหละ แต่สิ่งที่ชื่นชมคือ element ต่างๆของโชว์อ่ะ ฉากแสงสีเสียงไฟ choreograph นะฮะ energy การใช้ space พลังของนักแสดงนะฮะ การเลือกเพลงนะฮะ การเลือกเพลงที่อาจจะมีทั้งอีสานด้วยใต้ด้วยหมู่เกาะชนเผ่าอะไรด้วยนะฮะ จริงๆคุณดู costume เขาง่ายๆเองนะ costume เขาง่ายๆเองอ่ะ เออ ถอดเสื้อนุ่งผ้านะ เอามาเป็นเหมือนสโลง เป็นเหมือนอะไรผู้หญิงนุ่งผ้าเป็น เหมือนบาหลี เป็นเหมือนอินโดอะไรแบบเนี้ย อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ทรงผมอาจจะคุณคิดว่าแอบโดดไปหน่อยนะ ผู้หญิงอ่ะ ถ้าได้ทรงผมที่มัน merge ไปกับชุดที่มันไปกับอารมณ์ชุดได้มันจะดีกว่านี้ ก็มีข้อติดนิดนึง สิ่งที่ชื่นชมเลยคุณคิดว่านกยูงเขาเล่นดีอ่ะ เขาเป็นคนที่ดู ใช้คำนี้ ถ้าพูดคำนี้อย่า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 ดูว่าคุณคิดว่าจะดูแคลนว่าไม่ดีนะ อาจจะไม่ได้ฟ้อนสวยหวานอะไรอ่ะ แต่คุณคิดว่าบางทีมันต้องการ มันต้องการความ strong แบบเนี้ย มันก็ทำให้โชว์ดูดีได้ มันดูสง่าแบบ strong strong แบบแบบแบบผู้ชายรำอ่ะนะ ซึ่งจริงๆเขาจะเป็นชายแท้ แอล จี ที วี หรือเปล่า อันนี้กูจะไม่ติดไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่มันดูเป็นทรงแบบ แบบผู้ชายรำนะฮะ มันก็ไม่ได้หวานหยดเยิ้มหยดย้อยจริตอะไรมากมายนะฮะ ขออนุญาตฟังความคิดเห็นจากซุ้มกูรู ขออนุญาตโทรหาซุ้มกูรูนะฮะ ซุ้มกูรู โดยส่วนตัวชอบมาก อ่ะซุ้มกูรูว่าไงจ๊ะซุ้มกูรู
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซุ้มกูรูเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างโชว์นี้
ชอบมากเลย
ก่อนเลยยายแพทก่อนเลย
อ่ะยายแพทก่อนยายแพทก่อนเลยอ่ะ
ว่าไงคะ
เอา
แพทก่อนเลยยายแพทก็บอกเขาชอบมากชุดนี้
ก็ว่าไงแล้วก็ให้วิจารณ์ไง ว่าไงอะไรล่ะ
<laughs>
มาว่าไงไม่ได้เป็นโทรแบบ
อีแพทโดนแล้วอีแพทโดนแล้ว
เออทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหนหรออะไรอย่างงี้อีแพท
<laughs>
อ่ะแพทว่าไง
เริ่มเลยเหรอฉัน Lady First เลยเหรอ
ความคิด ความคิดของแพท
Lady First เลย
ได้
อ่ะความคิดของแพทค่ะลูก
ก็ชอบนะคะเพราะว่าพอพอเรามอง costume แล้วก็ ฟังดนตรีเนี่ยแล้วมันได้มันได้กลิ่นความเป็นแบบเออแบบ ทางคาบสมุทรฝั่งทางนู้นใต้ๆอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วก็พอดีได้มีโอกาสได้ไปอ่านแบบว่า แบบพวกที่ปรึกษาเขาอ๋อเขาอยากสื่อสารเหมือนว่าแบบคนเหมือนคนอีสานเนี่ยเขานิ่งนุ่งซิ่นปาเต๊ะแบบเอ็นในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเออเลยอยากสื่อสารแบบภาพนั้นออกมาแบบ ไม่ว่าจะอยู่ภูมิภาคไหนทุกคนก็สามารถแบบมีความสุขไปกับศิลปะ ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเออรู้สึกว่า
อ่า
คอนเซปต์ตรงเนี้ยแบบโอเคดีอะไรเงี้ยแบบชอบมากแล้วก็เพลงติดหูแบบประทับใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ประมาณนั้น
โอเคอ่ะท่านถัดไปค่ะพี่ถ้วย
สำหรับชุดเนี้ย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าวันนั้นที่ไปดูกันนะสี่คนเนาะทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า
I have water
I have water
ทำไมหนูไม่ได้ไปอ่ะ
อ่ะคือชุดเนี้ย เพลงติดหูมากค่ะครู
จ้ะ
แล้วก็แบบสิ่งที่หนูสังเกตนะ หลังตั้งแต่วันงาน ตั้งแต่วันแสดงจริงจนถึงอ่าที่มีวิดีโอออกมาเนี่ย ชุดเนี้ย สิ่งที่ชื่นชมคือ ธรรมชาติเข้าข้างนิดนึง เพราะว่าเป็นโชว์ที่เลี้ยงไดไอได้สวยที่สุด
อ่าฮะ
คือคือเขาปล่อยเขาไม่ได้ปล่อยตลอด แต่เขาปล่อยปุ๊บแล้วเขาปิดพอปิดปุ๊บมันเป็นจังหวะที่แบบว่าไดไอซ์มันไหลไปเรื่อยๆ แล้วมันเกลี่ยได้ทั่ว และจังหวะมันคือจังหวะ จังหวะเขาลอยตัวได้ดี แล้วมันทำให้โชว์ดูสวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ มันมันดูแล้วมันมันละมุนมันมันมันชื่นใจ มันแบบ
อืม
อู้ตายแล้วมันมันดูแล้วมันแบบ มันได้ความเก๋อะมันมีความเก๋เนี่ยแหละ
อืม
สิ่งที่แบบว่าความเก๋ของของ choreograph เนี่ย อันนี้เราขอชื่นชมเลยว่า มันเก๋จริง ๆ ความเก๋ซึ่งไม่ได้ใครจะเก๋ก็ได้ แต่เนี่ยแหละยอมรับเลยว่า ตรึงใจทุกภาพติดตาตรึงใจค่ะ
อ่ะ สำหรับพี่ดรีมล่ะฮะ
หนูชอบค่ะแบบเพลงดีนะเนื้อเพลงนี่ถ้าไปฟังดีๆเนี่ยอุ้ยเขาแต่งเลิศเลยแหละแล้วก็ดนตรีเอยใดการใช้ลิกิปาร์ก็ว้าวดีคุณแม่การใช้โซเซอร์ไอ้ส่งแสงที่เป็นเพลงปลุกใจเราก็ว้าวเหมือนกัน
อืม เออ เออ
การเอาพวนมาสับแล้ว
แล้วแล้วเห็นบอกว่ามีพระสวดจริงเลยเหรอ
เลิศ มีพาสวดจริง
พระสวดจริง
โอ้ my god
พระสวดจริงแบบไม่จำวัด
ก็อีพวกนี้พนมมือเลยอ่ะ
พระและนิมนต์มาตอนกลางคืนเนี่ยนะท่านไม่จำวัดหรือ
บอกเป็นอย่าง
ก็
น่าจะ
ไม่เป็นไรงานศพเขาก็สวดกลางคืน
มหัศไม่สารคามมือมหัศจรรย์อยู่แล้ว
อยู่แล้วสุด
อ่าฮะ
แล้วก็หนูชอบอันนี้ชอบชอบอ่านเขาเรียกว่าอะไรนกยูงรู้สึกเออเขาก็แคสนักแสดงดีดิแม
เออโอ้ยฉันเดี๋ยวก่อนฉันคุ้นกับพี่นกยูงมากเหมือนวันเหมือนได้มีโอกาสได้คุยหรือได้เจออะไรสักอย่างหนึ่งแต่จำไม่ได้หรือจำผิดคนวะกู
่ สรุปกี่คนเนาะตลกเลยนะ
อะไรอะไรนะ
เออช่างมันเถอะ
คนที่เขาเคยเป็นกับแก้มเมืองแสนล้านชาที่ดุกดิกดุกดิกก็ปีนู้นอ่ะ
อ่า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 โอเค
หรอ
เออกล่าวโดยสรุปนะ Krujeep ประทับใจมากแล้วก็เป็นโชว์ที่ทำให้ Krujeep มาน้ำตาไหล
เออ
โอ้
พรากตลอดโชว์เลย
หนูด้วยค่ะ
เยบัวมาแล้วเยบัวยังไม่ได้พูด
ๆพระบัวพระบัวพระบัวมาแล้ว
อ่ะเยบัวว่าไงโชว์นี้ลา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 เร็ว
ชอบมากเลย
เออ
ผสานพลังผู้ชายสี่คน
เออ
ชอบมาก
ชอบ
อ่ะแป๊บนึง
ผู้ชาย
มาก
นะเกชอบนักร้องเหรอนึกว่าชอบโชว์โอ้
สี่คน ใช่โชว์ก็ง่ายๆค่ะตีความง่ายเข้าใจง่ายสรุป
โอเค
โอเคค่ะ
สรุปค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวปิดไลฟ์ค่ะเดี๋ยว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 
โอเคเดี๋ยวปิดไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเพราะว่าตอนนี้จะห้าทุ่มแล้วอีกโชว์หนึ่งค่ะทุกคนค่ะอีกโชว์หนึ่งเนาะเอ่อจะเป็นโชว์อะไรเอ่ยเดี๋ยวคุณจิ๊บเปิดขออนุญาตเปิดปกก่อนจำไม่ได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวจะห้าทุ่มแล้วค่ะ มาแล้วค่ะโชว์ต่อไปคือรัตนประติทธิตา
รัตนะ
เลิ
อันนี้เหรอ
ศ
รัตนปฏิทิตาเออก็เป็นเกี่ยวกับแนวประเพณีพิธีกรรมอะไร
แมน ใช
ได
เกี่ยวกับพระแก้วเหร้อ
่ เราต้องมาดูกันว่า
เออ
มาเชีย
จะเป็นยังไงค่ะ Krujeep
เออฟังจากชื่ออะโอเคค่ะเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับ
ได้เลยค่
เอ่อช่อง MSU Folk Dance ค่ะ
เจอกันโชว์ต่อ ไปค่ะ
เจอกันโชว์ต่อไปจ้า โชว์นี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอโชว์นี้นะ โอเคจ้า
พระนิราผ่านเจ้าอันบ่ฮู้เฒ่าบ่ฮู้ตายบ่ฮู้เขา